สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะมื้อนี้ผมต้องไบเทคนะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะสุดยอดนะฮะ งัวสาวดาวรุ่งนะครับนะตัวนี้คือ วีซ่านะครับนะวีซ่านะครับ เบิ้งครับพี่น้องครับนะเบิ้งดั้งนะครับนะเบิ้งดั้งเบิ้งกระบาลนะครับนะ
วีซ่าเอ้ย
น้องวีซ่านะครับ นะเบิ้งครับพี่น้องครับ
โอ้เดี๋ยว
นะมื้อนี้วันที่
ขายไปก็เจ็บ
4นะวันที่4เมษายนนะ2513นะพี่น้องครับนะ นี่คือน้องวีซ่านะครับนะตัวนี้ลูกใครนะครับพี่
ลูกวีโก้ครับ
ลูกวีโก้แชมป์นะครับนะแม่สายไหนนะครับ
ครับ แม่แดงลงดีครับ
แม่แดงดวงดีนะครับ เป็นลูกนะครับแต่เป็นลูกวีโก้แชมป์นะครับสีออกมาแบบนี้นะครับเป็นงัวที่กระบาลนะครับสวยนะใบดีนะครับ
ยกเยอะดีครับ
นะยกงามครับพี่น้องครับนะครบเครื่องนะครับ นะสำหรับผู้ใดมีแม่งัวแดงนะครับนะฮะ นะ แนะนำนะสำหรับน้ำเชื่อของวีโก้แชมป์นะครับนะเป็นงัวที่ให้ลูกที่กระบาลสวยนะโค้งสร้างดี
ไม่ได้มารับไม่ว่าเอา
นะโค้งสร้างดีใบหลายครับนะลูกเล่นหลายครับนะลูกเล่นหลาย อันนี้อยู่กับเสียดอนนะครับนะ
ว่าไงหมอ
นี่เอาลูกวีโก้แชมป์เนี่ยออกมาโชว์นะครับ
ได้
น้องวีซ่าเนี่ย
เดี๋ยวแกแล้วแกจะเจอดูตอนแกตอนไหนไม่รู้เดี๋ยวแกจะมายังไงไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เบิ้งครับพี่น้องครับนะดั้งกระบาลครับนะเบิ้งดั้งกระบาลทางเขานะ
เดี๋ยวถามแกให้ครับ
อันนี้งัว17 18 เดือนนะครับนะงัว17 18 เดือนนะ18 เดือนเนาะพี่ดอนตัวนี้
ครับ18 เดือนครับ
นะ18 เดือน นะ18 เดือน เบิ้งเนื้อตัวนะครับหางลากดินนะครับนะฮะน้องหน่อยตัวนี้นะครับ หางลากดินกระบาลสุดยอดนะครับ กระบาลสุดยอดนะเบิ้งรอบๆโตนะครับพี่น้องครับ โอ้ครับดั้งครับพี่น้องครับ อยู่ใกล้ไปเลยนะขันอยู่ใกล้นี่บาดเลย นะคม นะ อยู่ใกล้นี่บาดเลยดั้งคมแห้งครับขนาดนี้งวดขนาดงวดสาวแค่นี้นะครับนะกระบาลนี่ถึงขนาดนี้นะครับ นะกระบาลนี่ถึงขนาดนี้นะครับ
ว่า ได้
สุดยอดครับนะน้องวีซ่านะครับนะ น้องวีซ่านะครับ ดั่งคมขนาดครับพี่น้องครับนะใบดีนะครับนะลูกเด่นลายนะครับ
โตอีกเยอะนะเรียนอยู่แค่
เนื้อตัวดี
ดูแค่
นี่หลังนี่เป็นร่องเลยครับนะ
หลงนี่แหละมาอีกทีก็แปลกตาไปอีกทีนึง
หลังนี้เป็นร่องนะพี่ดอนเนาะ
ครับ ปวด
นะหลังนี้เป็นร่องเลย
เหนื่อยที่ ผมไม่ค่อยได้เอาลงสนามเลยตอนนั้นเรารู้เราอยู่ก็จูงแค่โชว์เฉยๆก็เลยไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่
ครับ แข้งขาดีครับนะ แข้งขาดี
เหนื่อยลูก
กระบาลสุดยอดครับนะ กระบาลสุดยอดนะดั้งคมนะทางเขาแทงลงหลังเลยครับนะ
ไม่สนสบายไม่ได้สนครับแต่เราต้องเอาบ้างแล้วแหละเดี๋ยวเราไม่อยู่ ยืนนะยืนแล้ว
สวยมากพี่ดอนตัวนี้สวยหันมานิดนึงนิดนึงนิดนึง หันมานิดนึงสวยมากเลยพี่ดอน หันมานิดนึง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  โอเค
นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
นิดนึงครับมาอีกนิดนึงได้ไหม สวยงามสวยงาม
ยืนนี่ลูก
สวยงาม ป้าโถนะ
เนี่ย
สวยงามมาก
ฮัลโหล
พี่ดอนตัวนี้เปิดไว้ราคาเท่าไหร่ครับ
25,000ครับ
25,000 นะ250,000ครับพี่น้องครับนะสนใจโทรมา
ครับ
คุยกันหน่อยนะครับกับพี่ดอนนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรพี่ดอนเดี๋ยวจะปักหมุดไว้นะครับนะปักหมุดไว้อีกทีนึง นะ หรือไม่ก็ขอตอนนี้เลยพี่ดอนมีเบอร์โทรไหมฮะ
มีครับ
เบอร์อะไรครับผม
089ครับ200 8939ครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ
089ครับ200 8939ครับ
โอเคครับพี่น้องครับ นี่ครับนะสุดยอดนะครับ ภาพมุมกว้างครับพี่น้องครับ สุดยอดน้องวีซ่านะครับ วีซ่า ยอดครับ วันนี้วันที่4 เมษายนนะเมษา2563นะครับ เป็นไงพี่ลิน
ว่า
โอเคครับมานี่ดู
ได้ ใบใหญ่
ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ ครับพี่น้องครับนะมนต์เสน่ห์ของ วัวสายพันธุ์อินดูบาซินนะครับนะ วัวโหนกสะโพกนู้นครับนะอดีตเป็นวัวแดงที่ โอ้นะดังกระบาลสุดยอดครับนะ ใบใหญ่นะครับเป็นวัวที่ใบใหญ่แล้วก็โบดลึกนะโบดชัดเจนเข้าไปกับเครื่องใบครับ นะวัวแดง แดงโบดอินดูบาซินแดงนะครับ นะของสอดวงเดือนฟาร์มนะครับ เป็นยังไงบ้างเวลาล่ะ เวลาเป็นไงบ้าง
6:30
6:30
เวลา3 ชั่วโมงครึ่ง
โอเค โอเคครับพี่น้องครับนะฮะ ผู้ใดสนใจนะครับเบอร์ครับพี่น้องนกดีขนาดครับนะผู้ใดสนใจโทรหาพี่ดอนเองนะครับนะเบอร์โทรก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พาเขาคอกนะครับเอามาโชว์ ครับวันนี้ก็มากับนะ เซลินนะครับนะมากับเซลินแล้วก็เจนะครับนะแล้วก็ผู้จันนะครับ พาพี่น้องเบิ่งงัวงามอยู่ลพบุรีนะครับนะ
เพชรโคราชพี่ดอนซื้อก็เท่าไหร่ ก็ละ100ครับ100เดียวเองครับ ที่ปากช่องที่โคราชเท่าไหร่จริง150
โอเคครับพี่น้องครับนะมื้อนี้ยังไงกับพบพอกันสมีก่อนนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe นะเพื่อที่
100เดียวครับ เนี่ยมันเบิกไงใกล้ๆเนี่ยเลยบ้านเกิดมาเนี่ย ผมมาผมไปพี่ออสอ่ะ
จะเป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ
เลยไปพี่ออสได้หน่อย
เพื่อที่จะไม่ได้พลาดในคลิปต่อๆไป นะครับ ผมกับนาสิรินนะครับมีงัวงานที่ใส่กับสีพาพี่น้องพาพี่พาน้องไปเบิ่งเก้าละครับนะ
ถ้าเอาเยอะก็ต้องไป ครับก็มีเบอร์ ต้องตามไปเอา
กดติดตามไปเลยนะครับนะ
ใช่ผมทำงานอยู่คมไง
สำหรับผมต้องไปเทควันนี้ก็พบพ่อพี่น้องก่อนสมีก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เช้ามันที่ไปทำงานก็ไปเอายาไปรถผมไป เขาไปเอาให้ผมมา